สวัสดีครับ น้าๆ คนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้บ่าวอีสานก็สิมาเฮ็ดคลิปนะครับ ในการสั่นตอกว่าสั่นจั่งใดให้หนูเข้านะครับ สำหรับน้าๆ เพิ่นถามมาหลายเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวสิมาบอกง่ายๆ เลยนะครับ เทคนิคง่ายๆ นะครับ ในการสั่นของผมสิมีอยู่แค่สองวิธีนะครับ ก็คือการเคาะ แล้วก็การอ้อน อ้อนหรือว่ารัวนั่นแหละครับ ง่ายๆ มีสองอย่างแค่นี้แหละ สองวิธีในการสั่นนะครับ ก็เทื่อแรกนะครับ ยามเข้าหมาย เฮาต้องเคาะก่อนนะครับ หรือว่าแล้วแต่ล่ะ แต่ว่าสไตล์ผมก็คือต้องเคาะก่อน แบบนี้เลยนะครับ สามารถเอาไปเฮ็ดได้เลย เคาะแบบนี้เลย แล้วก็รัว รัวลงนะครับ รัวลงนะ อันนี้คือสไตล์ผม มีแค่นี้แหละครับนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สำหรับผู้ใดเพิ่นถามว่าสั่นตอกลงแนวใด เคาะ ในการเคาะผมสิเดอะขึ้นจังซี่นะครับ บ่แม่นลงสิเด้ เดอะขึ้นจังซี่ แล้วก็รัว รัวลงนะครับ ให้จินตนาการคือจั่งแมงไม้มันบินมา แมงไม้มันบินมาสิเกาะปลายเข้า แล้วมันจับบ่ได้ แล้วมันร่วงลงไปนะครับ ก็คือปึ๊บ บินมา มาจับ จับบ่ได้ แล้วก็ร่วงลง เนี่ย จังซี้ แล้วก็มาจี้อยู่ข้างล่างนำ เนี่ย เฮาสิจี้ลงแบบนี้ เนี่ย เฮาก็จี้เลยนะครับ จี้สายตาก็แนม ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้สำหรับมือใหม่ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นยังบ่ฮู้นะครับ ผู้ใดฮู้แล้วก็บ่เป็นหยัง เลื่อนคลิปผ่านก็ได้ แล้วนะครับ เทคนิคที่เฮาสังเกตว่าหนูมันสิเข้ายามใดนะครับ ก็คือจังหวะยามเฮาบินลงแนวนี้ เอาสมมุติเป็นแมงไม้นะครับ เฮาบินลงแนวนี้ เนี่ย สิมาฮอดจังหวะข้างล่างนี่ล่ะ คันหนูมันเข้า มันสิเข้าจังหวะนี้นะครับ ข้างเทิง เฮาคันนั่งสั่นจังซี่ สิได้ยินเสียงมันแล่นมานะครับ คันมันแล่นมา เฮาสิได้ยินเสียง ปื๊ดนี่มันสิแล่นมา มันสิมาฮอดเฮาพร้อมกับเสียงอันนี้ลงพื้นพอดีนะครับ นี่คือที่ผมสังเกตเห็นนะ ผู้ใดเคยสั่นก็สังเกตเบิ่งนำก็ได้ เฮาสิบินมาจั่งซี้ บินเฮาก็มาฮอดนี่ มันสิพยายามแล่นให้มาฮอดนี่เลย คือจั่งยามเฮาเตะตะกร้อนี่ครับ ตะกร้อไอ้เด้งลงมาหาเฮาก็สิดอขึ้นพอดีประมาณนั้นนะครับ แบบมันสิแล่นมาฮับไอ้แมงไม้ที่เฮามันตกลงมาประมาณนี้ ที่ผมสังเกตเห็นนะ ประมาณนี้นะครับ สังเกตเบิ่ง ผู้ใดเคยสั่นก็สังเกตเบิ่งก็ได้นะ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการสั่นตอกที่น้าๆ เพิ่นว่าบ่เคยสั่นเลย สั่นจั่งใด ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ในการสั่น วิธีการสั่นก็คือ สั่นแบบนี้ก็คือเกร็งคอนะครับ ช่วงนี้หม่องนี้สิอยู่ซื่อๆ นะครับ หม่องนี้สิอยู่ซื่อๆ สิเป็นการเกร็งคอทั้งเบิดเลยช่วงนี้ เนี่ย การเคาะ เฮาสิใส่แค่ข้อมือหม่องนี้นะครับ หม่องนี้บ่ยาก มันสิมายากหม่องเฮาเกร็งเนี่ย เนี่ย ส่วนมากที่คนสั่นบ่ได้แล้วหนูบ่เข้า คือสั่นบ่เป็นเลยก็คือ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้เขาบ่เอิ้นสั่นเด้อ แบบนี้เอิ้นเขย่า ผมก็บอกหลายคลิปแล้วนะ แบบนี้ หนูนี่คันตัวใดเข้าก็แสดงว่าคักเติบนะครับ แสดงว่าบ่เคยพ้อตอกเลย คันเฮาสั่นแบบนี้ยังหนูเข้าอยู่นะครับ อันนี้เขาบ่เอิ้นสั่นนะครับ อันนี้เขาเอิ้นเขย่านะครับ เขย่า เขย่า การหน่อยหนูสิเข้านะครับ ก็คือการสั่นก็คือต้องให้มัน ถี่ๆ สร้างความถี่ให้มันได้นะครับ ฝึกแป๊บเดียว ฝึกแป๊บเดียว ฝึกบ่ยาก แต่ก็ต้องฝึกนะครับ มีประมาณนี้ ถ้าผู้ใดสงสัยอิหยังก็สามารถทักมาสอบถามหรือคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ หรือว่าหนูตื่นไฟ หนูกัดอ้อย หนูยิงพลาดแล้วหนูมันเข้าบ่เข้านะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ หรือว่าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปตอบไปให้น้าๆ ทุกคนแบบเอาให้บ่ฮู้ว่าสิสงสัยอิหยังแล้วประมาณนี้นะครับ เนี่ย ผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้มือใหม่เพิ่นสั่นเป็นพุ้นละ คือว่าคันผมเฮ็ดตอกไปแล้ว แล้วน้าๆ สั่นบ่ได้ก็จักสิเอาไปหยังเนาะครับเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้จนว่าสั่นเป็น จนว่าได้หนูไปปิ้งพุ้นละ เอาง่ายๆ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ สิมาบอกเทคนิคตอนที่ผมไปสั่นอยู่ป่าอ้อยว่า เอาสมวกสักเอานะครับ เฮ็ดจั่งใดมาในการล่อหนูมาให้มันเข้ามาใกล้ๆ จนได้สมวกสักเอา ก็จั่งไปเบิ่งคลิปหน้าครับผม คลิปนี้มาบอกสำหรับมือใหม่นะครับ ในการสั่นนะครับ ขอเวลาประมาณ 5 นาที 3 นาที ฮอด 5 นาทีประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เนาะครับเนาะ บ่น่าจะมีปัญหาอิหยังสำหรับมือใหม่ ถ้าสงสัยอิหยังก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากไว้นำครับผม ตอกนักรบ สวัสดีครับ